ครับผม
บุญมีปัสสาสิงห์นะครับ
คุณมีปัสสาสิงห์ครับ เป็นนักกีฬารถมอเตอร์ไซค์ไต่เขาครับ
อ๋อ อืม
Trial TO ครับ TOK ครับ Thailand ครับ
อืมโอเค
ครับ ใช้ ตัวหัวเชื้อผสมน้ำมันเครื่องนะครับ ช่วยทำให้ เครื่องสตาร์ทติดง่าย แล้วก็ ควันน้อยลงนะครับ ปกติเครื่อง2จังหวะจะควันเยอะกว่านี้มากนะครับ เพราะเครื่อง2จังหวะ250 ต้องใช้ แรง torque พลังงานในการ ปล่อยจังหวะเครื่องกำลังเครื่องส่งไปหายางนี่ รุนแรงมากควันจะเยอะ พอใช้ตัวนี้ไปอาการสึกหรอ ของตัวเครื่องลดน้อยลงมากครับ จากการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วดู ถาดแม่เหล็กข้างล่างนะครับ ไอ้พวกเศษเหล็กเนี่ยจะน้อยลงครับ
อืม
เป็นหัวเชื้อน้ำมันเครื่องโดย ทีมงานของดร.รสพลพุ่มพันธ์วงศ์ครับทดลองใช้มาหลายยี่ห้อครับตอนนี้ใช้ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อสุดท้ายอยู่ก็ ไปคว้าแชมป์มา2สมัย
อื
นะครับ
ม
<laughs> เป็นที่ภาคภูมิใจส่วนตัวเล็กๆนะครับผมด้วยสมาธิในการ
<chuckles> ครับ
โดยการฝึกซ้อมอย่างมีสติ เนื่องจากสภาพร่างกายของเราด้วยครับก็กินน้ำเอนไซม์ระหว่างการแข่งขันก็ดื่มน้ำข้าวกล้อง
อืม
ทุกๆ 1-2 ชั่วโมงครับเพื่อเพิ่มพลังงานเพราะงั้นจะเพลียครับหมดแรงก่อน
อืม อื
<laughs> ก่อนหน้านี้คือไม่ได้ถ้วย
ม
<laughs> เพิ่งจะมาได้ครับภาคหลังนี้ปกติกีฬาประเภทนี้ก็ บางคนอาจจะคิดว่ามันเหมาะสำหรับ คนที่มีสภาพร่างกายที่แข็งแรงครับแต่จริงๆแล้วผมว่าความแข็งแรงมันก็สามารถสร้างได้อยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็สมาธิความเข้าใจเพราะว่าผมขาข้างซ้ายก็ ลีบเล็กเขย่งเนื่องจากเป็นโปลิโอครับตั้งแต่เด็ก แต่ก็สามารถเล่นกีฬาประเภทนี้ได้แล้วก็ ประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งครับก็ชนะคนปกติมา
อื
<laughs> ครับ
ม
ในกลุ่มที่ลงชิงแชมป์เกรดบีก็รถก็ประมาณ20คันครับก็ได้ที่1มา2สมัยของปีนี้ครับผม
อื
ก็เป็นเรียกว่าคนพิการแอบแฝงครับ
ม
<laughs> ครับผมแต่ก็ได้ยาดีเนาะ <laughs> ได้ยาดี
ครับ
ได้มีการฝึกที่มีสมาธิครับที่มากขึ้นจับจุดความรวดเร็วของรถได้ต้องใช้สมาธิสูงมากครับไม่งั้นก็เราจะควบคุมรถไม่อยู่เราจะตามรถเนี่ยครับมันก็จะตามไม่ทันครับผมพอได้มีการใช้หัวเชื้อ
ครับ อืม
เกี่ยวกับบำรุงเครื่องทำให้เรียกแรงม้ามาได้เร็วครับแล้วก็ ด้วยอันนี้คือเรื่องของตัวเครื่องตัวรถนะครับแต่ด้วยของตัวคนก็มีการ มีดื่มน้ำเอนไซม์ครับเพื่อปรับสมดุลร่างกายครับดื่มน้ำโหระพาเพื่อปรับสมดุลในร่างกายทำให้เราไม่เหนื่อยไวครับมีสมาธิในการฝึกซ้อมแล้วก็ระบบการหายใจดีครับผม
ที่พาน้องมาน้องประมาณอายุได้7 เดือน แต่คือได้ยินน้ำหมัก ชีวภาพนี่จากคนอื่นแล้วก็จากสื่อ เปิดเน็ตของยายเชงดูยายเชง เล่าอาการเล่าประวัติของตัวเองป่วยแล้วมารักษาที่อาจารย์ดร.รสสุคน แล้วดูที่อยู่ของอาจารย์ก็คืออยู่ใกล้ๆบ้านก็เลยลองมาซื้อน้ำหมัก โดยตรงจากอาจารย์ ก็พามาทั้งครอบครัว4 คนทั้งพี่ชายเขาด้วยค่ะ ตอนแรกยังไม่เจออาจารย์ครั้งแรกยังไม่เจอก็คือ ซื้อแต่น้ำหมักไปกิน พอมาครั้งที่2เนี่ยมาเจออาจารย์ค่ะ แต่ก็มาติดต่อกันเกือบทุกเดือน พอมาเจออาจารย์อาจารย์บอกว่า ลูก คนเล็ก เป็นอัมพาตครึ่งซีก โดยที่พ่อแม่ไม่รู้เลยว่า ลูกเป็น
ยกขาไม่ขึ้น ครั้ง
สังเกตจากเขาเวลาเขาคลานแล้วเขาลากขา เขาใช้เข่าลากไปเขาไม่ได้ยกขา ก็นึกว่า ปกติ เหมือนเด็กทั่วไป ไม่ได้คิดว่าลูกผิดปกติอะไร แต่ช่วงที่ท้องเขาช่วงแรกๆคือแพ้ท้องมากแล้วประมาณ4 เดือน กินอะไรไม่ได้เลยน้ำหนักลดประมาณ 5-6 โล ช่วง5 เดือนขึ้นก็ กินได้ปกติ แต่ ไม่ค่อยกิน เนื้อปลา คือไม่กินเลยเหม็น ชี้กล้องลูก
1 ขวบ
1 ขวบตอนนี
วิ่งป๋อเลยตอนนี้
้อาจารย์ตอนนี้เขา เดินเร็วกว่า
ปกติ
เด็ก ไอ้นี่
เพราะเพื่อนรุ่นเดียวกัน ยังไม่กล้าเดิน
9 เดือน
<laughs> ยังไม่เดิน
แต่แม่เป็นภูมิแพ้ตั้งแต่เกิดเหมือนกัน เพราะเขาก็ เข้าโรงพยาบาลครั้งแรกตอนเขา ได้3 เดือน ก็นอนอยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้วพอออกจากโรงพยาบาลก็ เข้าออกจากโรงพยาบาลตลอดเลย ไป
เป็นเกี่ยวกับปอด
กะอะไร
เชื้อแบคทีเรียในปอด
เป็นปอดบวมเชื้ออะไรเชื้อติดเชื้อ
ภูมิแพ้
ตัวแรงตัวที่หายยาก แล้วเขาคลอดออกมาตอนแรกโดย เขาไม่ ขับถ่ายเหมือนปกติเด็กทั่วไปค่ะ ถามหมอหมอก็ว่าอาการปกติของเด็กที่กินนมแม่แล้ว เขา ใช้ประโยชน์จากนมแม่หมดแล้วไม่มีกากให้ระบายออกก็เป็นปกติแต่ปกติก็ รู้สึกว่าน้องไม่ระบาย3 วันแล้ว4 วันบางครั้งเกือบ10 วันน้องไม่ถ่ายออก จนได้ ใช้กลีเซอรีนสวนน้องประจำเลย เดือนหนึ่งน้องจะถ่ายประมาณ ไม่เกิน5 ครั้งต่อ1 เดือน5 ครั้งแต่ช่วงนี้น้องก็ ถ่ายวันเว้นวันเหมือนกันค่ะมีช่วงหนึ่งที่น้องถ่ายทุกวันแต่ช่วงนี้ก็ถ่ายวันเว้นวันเพราะน้องไม่กินข้าว กินอาหารได้น้อยลง
ใช้เอนไซม์แล้วถ่ายไม่กลัวการถ่าย แต่ไม่ร้อง
แล้วหนูต้องให้กินกล้วย ให้ถือกล้วยไว้เลย เพราะมันร้อนไงลูกเด็กก็ จะดูดซึมอาหารเร็วมากเลยลูก
แต่อย่างเงี้ยเขาชอบกินค่ะ นิ่ม
เนี่ยแค่นี้นะกล้วยวันหนึ่งให้ได้ทุกมื้อเลยมื้อละ2 ลูก
ใช้เอนไซม์ VIP แล้วตอนนี้หายเลยครับที่เป็นผื่นตรงนี้ที่ร้อนมากๆตอนที่
คือ อันเนี้ย แต่ถ้าเกิด
ก่อนจะกลับบ้าน
เป็นช่วงหนึ่งที่พ่อเขา ให้อาบน้ำแล้วไม่ได้บอกเขาว่าให้ใช้ของอาจารย์ เขาใช้สบู่เด็กทั่วไปมันก็เห่อขึ้นมาอีก
อ๋อเด็กก็จะ
ตุ่มแดงๆเหมือนผื่น
แพ้สารเคมีเร็ว
คือเขาปฏิเสธ
สารเคมีทุกตัวเลย
เห็นทุกตัวเลย
อ๋อ
นะ
ปฏิเสธสบู่ในท้องตลาดหมดเลย
ทุกยี่ห้อเลยค่ะ
ทุกยี่ห้อ เนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้เป็นอาการที่เด็กอะดูดซึมอาหารไปใช้ในการหล่อเลี้ยงเซลล์แล้วก็สมองเร็วกว่าปกติ นะคะแล้วก็ เด็กต้องการอาหารที่มันแมทช์กับเขาอะมันดูดซึมได้ตามที่เขาต้องการ แต่ทีนี้มันค่อนข้างยากในยุคปัจจุบันนะว่าอาหารอะไรที่ปลอดภัยที่สุดนะคะเพราะทุกอย่างมันก็มีกระบวนการทางสารเคมีมาหมดเลย นะคะอย่างเช่นกระบวนการผลิตทุกกระบวนการมันก็ยังมีสารปนเปื้อนแต่เด็กเด็กยุคนี้เขาจะรับไม่ได้แล้วอะค่ะ นี่เราก็ต้องช่วยกันหาอาหารปลอดภัยนะคะปลอดสารพิษให้เด็กแล้วก็ ต้องให้เนี่ยให้แม่มาช่วยกัน ทีนี้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้เพราะว่ารุ่นนี้ค่ะรุ่นพ่อแม่รุ่นนี้ก็อยู่ในพิษของสารเคมีมาแล้วไงคะมันยีนมันก็ถ่ายทอดไปจนกระทั่งเหมือนกับว่ายีนเนี่ยมันเต็มไปด้วยสารเคมีมันก็ปฏิเสธ หมดเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเด็กก็จะเกิด ภาวะตีบตันของลำไส้ใหญ่เนื่องจากว่ามันดูดซึมเร็วสมองต้องการอาหารลำไส้มันก็บีบตัวเร็วมันก็ติดเลยมันก็ไม่คลายพอมันไม่คลายปุ๊บอาหารก็ได้ ไม่เพียงพอพอไม่เพียงพอเด็กก็เริ่มไม่บังคับถ่ายพอไม่บังคับถ่ายปุ๊บสมองก็ขาดอาหาร นะคะมันก็จะยิ่งวนอยู่แบบเนี้ยเพราะอาหารที่ดีที่สุดคืออาหารปลอดสารพิษพวกพืชผักผลไม้เนี่ยต้องไม่มีการใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะคะเดี๋ยววันนี้เอาข้าวปลอดสารพิษไปกินนะลูกแล้วก็กล้วยปลอดสารพิษในสวนเราโอเคเปล่า
อืม
น่ะกินใหญ่เลยกินไปเลยลูกกินไปเลยเดี๋ยวเอาไปหวีนึง
แต่ว่า เขาไม่กินอาหารเหลวทุกอย่างแม้แต่ข้าวต้มข้าวบดซีรีแลคเนี่ยเขาไม่กินตั้งแต่เกิดเลย
ทีนี้เป็นเรื่องยากมากเลย
ตั้งแต่เกิด
ค่ะอาจารย์
ไม่กิน
<laughs> ไม่ยอมกิน
คือเลี้ยงเหมือนโภชนาการของหมอ5 เดือนแรกถึง6 เดือนเนี่ยจะให้กินนมแม่ พอ เริ่มเข้าเดือนที่6นี้เริ่มให้เขาเสริมมั่ง เขาไม่กินเลยพวกของเหลวๆข้าวต้มโจ๊กซีแลคเนี่ยเขาไม่กินเลย
กินข้าวเม็ดเลย <laughs> กินนมเสร็จกินข้าวเม็ดเลย
กินข้าวเม็ด
เพราะว่าพวกนั้นมันยังมีการปนพวกสารผงกรอบไงลูกคงสภาพอาหารนะคะอันนั้นเด็กยังไม่ดูดซึม
ก็อ้วก
เขาก็จะอาเจียนออกนะคะอ๋อใช่แล้วค่ะเพราะว่าอาหารพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นอาหารแปรรูปใดๆก็แล้วแต่ถ้ามีสารคงสภาพให้มันคงสภาพอายุนานอย่างเงี้ยผงกันบูดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำให้สีสวยอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้กับเด็กเลยนะคะ ต่อไปหนูก็ไม่ต้องให้เขาเนี่ยให้กล้วยให้อาหารธรรมชาติไป คุณ นี่เขาแบบคนละเรื่องเลยนะกับครั้งแรกที่เห็นเนี่ยครั้งแรกที่เห็นคือซีกหนึ่ง เขาเหมือน
ลากไป
ข้างหนึ่งเขาลากไปอ่ะเขาทำอะไรไม่ได้เลย แต่ตอนนี้เขาวิ่งป๋อเลยค่ะคือเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเด็กไม่ปกติทีนี้ส่วนใหญ่เราจะไม่รู้นะคะตอนนี้เด็กผิดปกติเยอะมากเลย
อยู่บ่อวินเหรอครับ ครับผมอยู่บ่อวินครับอยู่ตรงสะพานสี่ครับไปบ่อวินก็จะมี
ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกนะคะชมรมบ้านสุขภาพค่ะคนไหนที่กำลังตั้งครรภ์คนไหนที่กำลังมีลูกเล็ก
ยิงยาวมาเลย
คนไหนที่กำลังสงสัยว่าทำไมลูกตัวเองเนี่ยมีพัฒนาการแปลกๆที่ตัวเองไม่เคยเห็นนะคะ
แล้วไอ้วิบากหลอกคอได้ไปครับ อ๋อ ตลาด
ก็ด่วนเลยนะคะอย่าปล่อยเลยเพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจะช่วยอะไรได้ช้าไป
ที่เขาแข่งกันที่อ๋อคนละแบบครับของผมจะเป็นไต่เขา
เพราะว่าสิ่งที่มันปรากฏกับเด็กรุ่นนี้ก็คือว่าเราอยู่ในโพลิเมอร์คำว่าโพลิเมอร์คืออยู่ในยุคพลาสติก
ไต่เขา ของผมเป็นเจ้าของ กระโดดกระโดดขึ้นกระโดด
เพราะฉะนั้นมันปนเปื้อนเข้าไปสู่ระบบเลือดระบบเซลล์ระบบอาหารไปหมดแล้วนะคะแล้วก็ระบบ
จะเอ๋
ของสารเคมีที่มันเกินนะคะจริงๆสารเคมีกับชีวภาพเนี่ยมันเรื่องเดียวกันแต่มันเข้มข้นไปแล้วทุกคนก็ไม่ดื่มน้ำ
เอ๊ะ
ให้มากพอถึงระดับที่จะทำให้โพลิเมอร์เหล่านี้กลายเป็นโพลีแซคคาไรด์เห็นไหมมันเป็นเรื่องเดียวกัน
แลบลิ้นแลบลิ้นเลยดิ
เพราะฉะนั้นการที่กินน้ำเอนไซม์หรือเป็นยุคของเอนไซม์เนี่ยก็คือจำเป็นจะต้อง
เนี่ยลิ้นเขานะ
ย่อยพวกโพลิเมอร์เหล่านี้ออกมาให้เป็นพลังงาน มันก็จะเกิดการไม่ติดเชื้อ เกิดสภาพมีพลังงานเพิ่มขึ้นนะคะเกิดอาการซ่อมแซมตัวเองได้ เพราะฉะนั้นยุคนี้เป็นยุคที่ทุกคนต้องรู้จักคำว่าเอนไซม์นะคะ คือคำนี้มันเป็นคำวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่แล้วเราไม่ค่อยได้สอนประชาชนกัน เพราะฉะนั้นประชาชนก็ยังสอนไม่ได้เพราะก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็เลยต้องโยนลูกไปก่อนว่าเอนไซม์คืออะไรแล้วก็ผลิตได้อย่างไรนะคะ ก็มันอยู่ในพืชผักผลไม้แล้วที่ทำยังไงให้มัน มีมากขึ้น แล้วก็มีอยู่ในสภาพที่คงตัวหรือมี อยู่ในสภาพที่มีมากขึ้นได้ โดยไม่ต้องใช้สารเคมีกระตุ้นหรือเร่งมัน เพราะฉะนั้นยุคนี้ค่ะเป็นยุคที่ต้องมาทำเอนไซม์กันโอเคไหมคะ นั้นท่านจะต้องเตรียมตัวนะคะว่าเมื่อรู้แล้วเนี่ยพอรู้จักเอนไซม์แล้วต้องรู้จักเรื่องอาหาร รู้จักความปลอดภัยของอาหารที่ถ้าเกิดท่านใช้เอนไซม์ในอาหารจนกระทั่งอาหารปลอดภัยจากสารเคมีหรือสารเคมีจางลงจนถึงระดับที่ปลอดภัยกับชีวิต นั่นก็คือทุกชีวิตปลอดภัยนะคะ ทุกคนก็ต้องตายอ่ะแต่ว่าก็ขอให้ตายอย่าง มีความสุข หรือว่าอย่าตายก่อนวัยควร หรือว่ามีสมาธิ มีวิธีคิดที่ดี มีวิธีการจัดระเบียบชีวิตที่ดี เพราะยังไงทุกชีวิตมามันก็แค่เรียนรู้ แต่เรื่องของการจัดระเบียบชีวิตเนี่ยมันเป็นตัวการสั่งสมจิตของเรา
กระต่ายมาที่ไหน กระต่ายที่ไหน
ให้มันมีระเบียบ เมื่อจิตมันมีระเบียบตอนเราแก่ชราแล้วเนี่ย
ที่ไป
วันอาทิตย์เนี้ย
จิตเราจะไม่วกวนไม่สับสนหรือ
ไป
มีโอกาสแก่ชราแต่ถ้าจิตเราสับสนเนี่ยโอกาสแก่
งานโฆษณาดิ เอาไปแข่ง
แข่งบางทีมันใช้เงินจริง
ชราเราจะไม่มีนะคะ เพราะจิตเนี่ยมันจะพาเราไปประสบอุบัติเหตุ
ไม่ได้ใช้
จิตเนี่ยมันจะพาเราไปทำใน
ไม่ได้ใช้เลย
ได้สปอนเซอร์หรือว่าไง
สิ่งที่ เราคิดไม่ถึง
ไม่ได้ใช้เลย
นะคะ แล้วเราก็จะสูญเสียชีวิตได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้นอุบัติเหตุหนึ่ง
คนที่ไปแข่งไม่ได้ใช้แต่สปอนเซอร์เขาสนับสนุนมา
การสูญเสียชีวิตจากการปนเปื้อนอาหาร
ก็ได้รางวัล
หรือการกินอาหารไม่
น้ำมัน
เงิน
ถูกสุขลักษณะหรือการอยู่
ได้ของอะไรอ่ะ
ได้ยางได้น้ำมันเครื่องเสื้อ
กินหลับนอนไม่พักผ่อนให้ถูกต้องตามเวลาก็เสียชีวิตได้
เงินรางวัล นี่ไม่ได้หัก
ตอนนี้เรารับโทรศัพท์อยู่ๆเด็กก็ เป็นไหลตายนะคะ แล้วก็อยู่ในสภาพที่มีฐานะ เราก็แปลกใจว่าเอ๊ะอาหารก็กินดีอยู่ดี แต่ปรากฏว่าทุกคนเนี่ยอยู่กับคอมพิวเตอร์มากกว่า ชั่วโมงค่ะ บางคนก็อยู่เป็น10ชั่วโมง บางคนก็เล่นคอมพิวเตอร์กลางดึกนะคะ เด็กๆที่เสียชีวิตตอนนี้ที่เรารับสายก็คือว่าเล่นคอมพิวเตอร์จนกระทั่งรุ่งเช้าเลยอะไรแบบนี้ค่ะ 4-5 เดือนติดการเสียชีวิตเลย เพราะฉะนั้นท่านก็ดูนะคะว่าลูกหลานของท่านเนี่ยอยู่ในระดับไหนของความเสี่ยง ก็ขอให้ท่านช่วยกันนะคะ เพราะว่าทำไมเล่นคอมพิวเตอร์ถึงเกิดการเสียชีวิต เพราะว่า1ร่างกายมันต้องพัก 2เมื่อเราอดนอนปุ๊บเอนไซม์ในร่างกายจะถูกเปลี่ยนรูปมาเป็นโพลิเมอร์นะคะ เอนไซม์บางตัวควรจะผลิตออกมาย่อยแป้งน้ำตาลไขมันให้เป็นพลังงานมันก็ไม่ย่อยละ แป้งน้ำตาลไขมันก็กลายเป็นยางมะตอย ถ้าลองคิดดูสิคะว่าสมองจะขาดอาหารไหม เมื่อสมองขาดอาหารการพักผ่อนไม่เต็มที่ พลังงานใช้ไม่ได้ มีเกิดการปนเปื้อนของชีวภาพ ซึ่งมันมีอยู่ในร่างกายของเราเนี่ย ก็เกิดตัวก่อโรคขึ้นทันที หรือเป็นกรดเฉียบพลันแล้วก็ทำลายแกนสมองทันที เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่มากนะคะ
ดู
ที่ทุกคนจะต้องช่วยกันดูแลเด็กของเรา แล้วก็ให้เด็กเนี่ย ก้าวขึ้นมาสู่ผู้ใหญ่ ในสภาวะที่มีกำลังสมองมีกำลังสมาธิมีกำลังของร่างกายเพียงพอต่อการที่จะอยู่ในโลกที่ มลพิษมันรอบด้านนะคะก็ทุกคนช่วยกันค่ะช่วยตัวเองก่อนนะคะขอบคุณค่ะ